คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมนะฮะเพจปืนแบล็กกันนะครับอยู่กับผมแอดมินบูมนะครับกับรอบจะส่งวันที่ 13 นะครับกรกฎาคม 2564 นะครับอาจจะเสียงเบาถอดแมสก่อนโอเคนะครับก็วันนี้นะครับมีทั้งหมด 2 ท่านนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะครับมีอะไรนะครับนะก็จะมีของคุณกนกพลนะครับก็จะเป็นโค้ด100 ปีของ XR 2 magazine นะครับสีดำนะประกับกระดุมทองแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Glock 19 Gen 3 นะครับตัวธรรมดานะครับของคุณฝูงบินนะครับนะ นะศูนย์วิ่งทางบกนะครับ ก็เป็นให้เราเป็นกลางให้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คระบบกันนะครับ เริ่มจากก๊อกเลยนะครับอ่ะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ magazine ค่อนข้างจะฝืนนิดนึงนะครับเพราะเราเป็นกลางนะ เป็นเอกสารรับโอนนั่นเองนะครับเสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะเพราะปืนไม่มีระบบติดขัดนะ เป็นปืนที่ตีกลับนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ ผมจะลองคัดกระปอกทองนะครับนะ ปลอกทอง3นัดนะครับ ดูนะ ปลอกทอง3นัดนะครับ มาลองคัดปลอกกันดูนะครับ1 2 3นะครับถ้าลูกไม่ค้างเนี่ยแสดงว่าลิ้นแม็กเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสึกแล้วนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ ตรงนี้นะเนี่ยสึกแล้วเห็นไหม ค่อยๆจะสึกแล้วนะครับ ก็มันก็จะต้องดึงแรงๆนิดนึงนะครับ ถึงจะค้างอย่างนี้นะครับนะ นี่นะปรับลงมาก็ไม่ค้างเลยนะ แต่อย่างนี้ค้างนะ เห็นไหมปรับลงมาก็อย่างว่าแหละครับ ลิ้นแม็กมันสึกนะ แต่ว่าแก้ไขได้ แต่ว่าอย่างนี้ก็ยังค้างอยู่ก็โอเคนะครับ เสียงสไลด์เพราะนะครับระบบร่างกายปกตินะครับ เป็นกลางนะ อันนี้มันไม่ใช่ปืนจากร้านเรานะ จริงๆก็ปืนจากร้านเราตีกลับนั่นแหละ แต่ว่าปืนปกติแล้ว อันนี้มันกลับมา2รอบแล้ว <laughs> มันก็เลย ระบบก็ตามน้ำ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นโค้นะครับของ AKSA นะครับ ตัวนี้เป็น safe เดี่ยวนะ เป็นตัวของ AKSA จะได้2แม็กนะครับนะ ลูกค้าประจำนะ อันนี้เป็น100ปีลูกหมดสไลด์ค้างเหมือนกันนะครับ ถอด magazine ลง เสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะเพราะเลย นะครับ เสียงสไลด์เพราะนะครับ มาดูระบบ safe นะครับ ไม่กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะ ขึ้น safe เดี่ยวกดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะครับ ปรับ safe เดี่ยวลงมากดหลังอ่อนลั่นไกได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองคัดปลอกให้ดูนะครับ ผมจะลองคัดกระป๋องเงินแล้วกัน AKSA เนี่ยเหมาะกับปลอกเงินนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ของคุณกนกพลนะ AKSA จะเหมาะกับปลอกเงินมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกมาลองดูคัดปลอกกัน1นะครับเห็นไหม2นะครับ3นะครับ นะหมดนะลูกหมดสไลด์ค้างออกมาได้หมดเลยเสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะเพราะนะครับไม่กดหลังร่างกายไม่ได้นะครับอย่างที่บอกนะครับตัว AKSA ต้องเหมาะกับคนถนัดมือขวานะครับขึ้น safe กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะผมบีบเลยแต่ถ้าปรับ safe ลงมากดหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับระบบปืนปกตินะครับได้2แม็กด้วยนะครับโอเคเนาะก็รอบวันนี้เรียบร้อยนะครับดูระบบให้นะครับวันนี้ไปไวหน่อยนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับ add ไลน์แล้วสั่งสินค้านะครับโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะโอนแล้วจะส่งเท่านั้นอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ช่องอาจจะเปลี่ยนเป็นช่องย้ายช่องใหม่นะเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวแพ็คแล้วส่งให้ครับสวัสดีครับ โอเคครับรอบจัดส่งวันที่ 13 นะครับกรกฎาคม 2564 นะครับแพ็คเรียบร้อยนะครับของคุณกนกหมื่นดีนะครับนะก็จะเป็น AKSA นะครับ100 ปีนะครับนะสีดำนะครับ2 magazine นะ แล้วก็ของคุณไก่นะครับก็จะเป็นก๊อก19นะครับ Gen 3นะพร้อมลูก3นัดนะครับเป็นผ่านกลางนะเป็นรับมอบนะครับนะโอเคก็แพ็คเรียบร้อยทั้งสองท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวนำไปส่งให้ครับวันนี้ครับสวัสดีครับ